มาต่อกันที่กับที่สองเลยครับผมมีอยากรู้แล้วว่าข้างในมันเป็นอะไรลองแกะกันเลย นี่ครับผมเปิดออกมาจะไม่เห็นอะไรเราก็เจอหนังสือพิมพ์ครับผมจากนั้นเราก็จะเปิดหนังสือพิมพ์ดูนี่เห็นไหมเห็นไหมของใครเนี่ยอันนี้ของใครเร็วไม่สนใจเลยอันนี้ก็เป็นของเล่นน้องอีกกันนะครับผม
อย่าชัก
ครับผม
อย่าชัก
อย่าชัก อย่าชักเร็ว นี่อย่าชักนี่อย่าชักอย่าชักอย่าชักนี่อะไรนี่ของอย่าชักอ่ะอย่าชักเล่นไหมอันนี้ก็เป็นที่ลับเล็บไงเนี่ยขนก็จุกๆอย่างนี้เลย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวไปประกอบให้เล่นแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เล่นโอเคนี่หมดแล้วครับผมอันนี้ครับผมของเล่นน้องน่ารักมากเลยเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับนี่เราก็จะเอาชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับผมอันนี้ก็ที่ลับเล็บอันนึงสองอันแล้วก็สามอันอันนี้สามนะครับผมอันนี้ไม่มีอ๋ออันนี้เป็นชั้นล่างครับผมนี่ครับผม อันนี้อย่างไรครับผมอ๋ออันนี้ก็จะเป็นชั้นนะครับครับผมอันนี้เราก็เริ่มจากฐานกันเลยนะครับผมอันนี้ก็ฐานนะครับนี่ครับผมเขามีรูมาร์คมาด้วยนะต่อง่ายมากเลยเนาะนี่ครับผมก่อนอื่นนะเราก็จะแกะอันนี้ก่อนอันนี้ผมก็จะเป็นชิ้นส่วนของฐานนะครับนี่ครับผมอย่างนี้เลยนะดูสิแล้วก็มีด้วยนี่ผมนี่ครับนี่แล้วก็นี่แล้วก็ดูตรงนี้ นี่ผมนี่ก็อาหารขึ้นมาได้นะครับผมมีเรามีใช้ที่ไข่นะครับผมหมุนหมุนหมุนให้แน่นเลย โอเคด้านนี้ครับผม จึ๊บ โอเคชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้นะผมก็จะเป็นชิ้นต่อไปครับโอ้โห ผมอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ด้านหนึ่งใช่ไหม อันนี้ก็คืออย่างนี้อ๋อโอเคเดี๋ยวละเอาอันนี้ผมก็จะเป็นตัวเชื่อมกับอันนี้นี่ก็จะไขตัวนี้ลงไปก่อนนะครับผม ไม่ไม่ไขไม่หมุนตรงนี้ก่อนเอ้ย โอเคครับผมมีไขตรงนี้ได้แล้วแล้วหมีก็จะสอดดูนี่ลงไปเลยวิ่งอันนี้จะเป็นน็อตไขตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้ก่อนโอเคครับผมแล้วหมีก็จะไขตัวนี้นะครับ
ได้หนูละ เอาให้แน่เลยตัวอย่างนี้
แน่นแล้วเรียบร้อยครับผมนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวสำรับเลยนะครับผมหมีก็จะหมุนกับหัวตรงนี้เลย นี่ด้วยความชำนาญนะครับผม
เอาให้แน่ลูก พอ
โอเคครับผมเราหมีก็จะต่อชิ้นต่อไปเลยนะครับอันนี้เราก็ปิดลงไปเลยอย่างนี้นี่โอเคไหมครับ
ปล่อยน้อง
หมุนที่ด้านนี้
จับไว้สิกำไว้ กำจน ได้ไหมครับ
โอเค
จะลุกขึ้นไม่ได้นะลูก พอแล้วลูกพอแล้วโอเคเรียบร้อยพี่ไหนอะ นอนอยู่
โอ้ยน่ารักมากเลยครับ ดูสิ โอ้ยตะมูตะมีมากเลยอ่ะเนี่ยยื่นมืออย่างนี้ก็มา <laughs> เก็บก่อนนะนี่ได้
ของลูกหนูลูกไม่ใช่ของหนู